ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 14 มกราคม 2569 ครับที่ต้องบอกเลยว่าเขมรยังรบต่อล่าสุดเนี่ยเวทีโลกกระจุยกระจายไปมากกว่า 500 ฉบับพร้อมกับกองทัพบกของเราเดือดครับจ่อคุมขาดหมู่บ้านทหารตลอดทั้งแนวชายแดนไทยเขมรกันเลยและล่าสุดนั้นขาดไม่ได้ก็คือฮุนเซนครับไม่ไหวแล้วพลเมืองของตัวเองเนี่ยหิวโซล้นชายแดนด่านแตกกันเลยทีเดียวขณะเดียวกันครับความจริงปรากฏออกมาชัดเจนที่ก่อนหน้านี้เขมรบอกว่า fake news เนี่ยกลายเป็นว่าปิดไม่มิดปิดไม่อยู่สารภาพกันทั้งประเทศก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าอเนจอนาถใจจริงๆกับฮุนเซนซึ่งก็ยังมีหลายเรื่องราวครับที่เหลี่ยมไม่หยุดเหลี่ยมไม่เลิกแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนนะครับที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยความคืบหน้าสถานการณ์แนวชายแดนไทยกัมพูชาครับออกมารายงานอย่างเป็นทางการแล้วจากโฆษกกองทัพบกซึ่งสถานการณ์ตอนนี้นะครับเรียกว่าไม่น่ากังวลอะไรมากมายเพราะว่าฝั่งไทยเราเนี่ยเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลาครับทั้งเรื่องของการปรับปรุงฐานที่มั่นการนำถนนเพื่อความปลอดภัยของกำลังพลที่อยู่ตามแนวชายแดนโดยสถานการณ์ตอนนี้ครับก็ยังตรวจพบว่ามีโดรนนะจากฝั่งของเขมรเนี่ยบินเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องแต่มันมีนัยสำคัญอยู่ก็คือไม่มากเหมือนกับช่วงที่มีการปะทะกันก่อนหน้านี้ซึ่งทางกองทัพบกเนี่ยก็มองว่าสถานการณ์ปัจจุบันนะครับแม้ว่าจะอยู่ในห้วงของการหยุดยิงเนี่ยแต่ว่าอะไรก็ยังไม่แน่นอนนะเราเองก็จะประมาทไม่ได้แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ผมเองก็ยังตะหงิดใจอยู่นะเขมรบอกว่าเฮ้ยเลิกบินโดรนแล้วนะตลอดแนวชายแดนเนี่ยคุมขาดเป็นโซนแดงคือห้ามบินกลายเป็นว่ากองทัพบกของเราเนี่ยพบรายงานการบินโดรนตรวจการจากฝั่งกัมพูชาครับบินลุกล้ำเข้ามายังฝั่งไทยเราเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยเขมรก็ยังมีความพยายามอยู่ที่จะนำพื้นที่ที่เรายึดได้คืนเนี่ยกลับคืนไปอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตจริงๆนะครับไทยเราเองก็เตรียมที่จะตั้งหมู่บ้านทหารตามแนวชายแดนด้วยรวมไปถึงยังมีการเร่งปรับปรุงพื้นที่นะครับและก็ยังมีการทำถนนและเพิ่มกำลังลาดตระเวนด้วยสำหรับฝั่งไทยเราเองนี่เป็นรายงานล่าสุดจากทางฝั่งกองทัพบกแต่ครับแต่ยังไม่จบเพียงแค่นี้ถึงแม้ว่าเขมรเนี่ยจะไม่ได้มีการใช้อาวุธใดๆเลยปืนเล็กปืนยาวปืนคออาจจะใช้เพียงแค่โดรนครับซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เขมรยังใช้ก็คือสงครามข่าวสารครับโอ้โหตอนนี้กลายเป็นว่าเขมรนั้นไม่มีอาวุธใดๆที่จะสู้ไทยเราได้แล้วครับก็เลยเล่น fake news ซะเลยล่าสุดเนี่ยกองทัพบกของเราครับตรวจการพบว่าเรื่องของการสื่อสารข่าวสารจากฝั่งกัมพูชาเนี่ยพยายามที่จะสร้างข้อมูลเท็จครับบิดเบือนข้อเท็จจริงมาโดยตลอดเพื่อที่จะทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทยของเราเพราะที่ผ่านมาครับเขมรก็ทำพฤติกรรมแบบนี้ซ้ำมาตลอดเลยซึ่งฝั่งไทยเราเนี่ยก็ยึดมั่นในพยานหลักฐานสำคัญและก็ข้อเท็จจริงนะโดยก็เรียกว่ายังรบต่อ กับการเมืองระหว่างประเทศนะครับที่ได้มีการนำคณะ AOT เนี่ยเดินสายตรวจสอบเก็บหลักฐานหลายพื้นที่เลยครับที่ถูกทหารไทยเรายิงโจมตีเสียหายโดยเฉพาะปราสาทเขาพระวิหารหรือแม้แต่สะพานโอจิกหมู่บ้านเพรยจันจกเจยบึงตะกวนซึ่งก็ยังมีช่องจอมโอเสมิตเหมือนกันโดยก่อนหน้านี้อย่างที่เราทราบกันดีครับเขมรก็ได้มีการเร่งขนอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยลงจากปราสาทเขาพระวิหารเมื่อเร็วนี้ด้วยเพื่อที่จะสร้างภาพลักษณ์ให้คณะผู้สังเกตการณ์เนี่ยก็เห็นว่าเฮ้ยฉันไม่มีอาวุธอยู่ในตัวปราสาทเลยนะมันไม่ได้มีเพียงแค่รอบนี้กับเขมรนะครับคือกัมพูชาเนี่ยก่อนหน้านี้ที่จะมีการนำคณะ AOT ลงพื้นที่เนี่ยได้มีการส่งรายงานจำนวน500ฉบับ500หน้าและก็ภาพความเสียหายบริเวณปราสาทเขาพระวิหารครับจากการสู้รบกันรอบแรกนะซึ่งก็ส่งให้ยูเนสโกมาแล้วนะครับและตอนนี้เนี่ยฝั่งไทยเราเนี่ยก็คาดกันว่าเขมรอาจจะมีการรายงานความเสียหายในการสู้รบรอบที่2กันแล้วน่าจะเสร็จสรรพเรียบร้อยนะโดยเฉพาะการเก็บกวาดพื้นที่เนี่ยไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ซึ่งผมคิดว่าเขมรน่าจะทำตั้งแต่ตอนนั้นแล้วสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเขมรก็ยังทำสงครามข่าวสารโจมตีไทยเราแบบไม่หยุดไม่หย่อนเหลือเกินซึ่งไทยเราก็อย่างที่ผมบอกแหละเราเนี่ยยืนยันชัดเจนหนักแน่นนะครับว่าเขมรเนี่ยใช้มรดกโลกครับเป็นที่ตั้งทานอาหารและก็ตั้งอาวุธโจมตีฝ่ายไทยเราเพราะเราเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนอันนี้ก็เป็นรายงานล่าสุดเกี่ยวกับสงครามหลายต่อหลายส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นสงครามแนวปะทะสงครามทางการทูตและก็สงครามข่าวสารเขมรเล่นทุกทางจริงๆเล่นทุกมิติซึ่งนอกจากนี้นะครับยังมีอีกเรื่องราวนึงที่กองทัพบกออกมารายงานชี้แจงก็คือเนิน745ช่องบกสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับไทยเราเนี่ยยังไม่สามารถยึดได้ในบางจุดแต่ก็ยังยืนยันได้นะครับว่าทุกจุดที่กัมพูชาล้ำเข้ามาเนี่ยเป็นจุดที่ฝ่ายไทยเราให้ความสำคัญเป็นอย่างดีและเราก็มีความพยายามนะจะนำพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยกลับคืนมาแต่ก็ต้องดูทีท่าว่าเราจะนำกลับคืนมาเนี่ยไปแนวทางไหนกันแน่ซึ่งก็ยังมีการตอกย้ำในเรื่องของการตั้งหมู่บ้านทหารครับตามแนวชายแดนเพื่อที่จะป้องกันกัมพูชาเนี่ยลุกล้ำเข้ามาได้อีกเพราะที่ผ่านมาเนี่ยการเข้าถึงตามแนวชายแดนมันทำได้ยากเหลือเกินนะครับเราไม่มีถนนเราไม่มีแบบสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆแต่เขมรเนี่ยยอมที่จะรื้อป่าเลยครับแล้วก็ตัดถนนเข้ามาในพื้นที่ที่ได้เปรียบมากกว่าแล้วก็นำชาวบ้านเนี่ยมาตั้งชุมชนมาตั้งที่พักอาศัยตามแนวชายแดนสุดท้ายเนี่ยก็ลุกล้ำเข้ามาแบบเป็นแนวยาวเลยส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ครับที่เรากำลังสถาปนาความมั่นคงแบบเสร็จสรรพเกือบ 100% ก็คือบริเวณปราสาทตาควายเนิน350ซึ่งถือว่าจุดนี้ครับเป็นยุทธศาสตร์สำคัญเลยและข่าวดีก็คือจะมีแนวคิดที่จะพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพราะถือว่ามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์แบบยิ่งใหญ่ส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งก็เป็นเกี่ยวกับบังเกอร์เขมรนะครับผู้ชมอาจจะทราบกันแล้วนะว่าบังเกอร์เขมรนั้นโอ้โหแข็งแรงแข็งแกร่งมากๆพอเรายึดได้เนี่ยเข้าไปตรวจสอบครับกลายเป็นว่าหนา2ชั้น3ชั้นกันเลยจุดแบบนี้แหละที่ฝั่งไทยเราเนี่ยบอกว่าบังเกอร์เหล่านี้แหละครับที่จะเป็นกำแพงชั้นดีให้กับฐานไทยเราถ้าเกิดว่าเขมรอยากจะมีการปะทะอีกก็ต้องดูความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งนี่นะครับเป็นการอัปเดตจากเกี่ยวกับสถานการณ์พื้นที่ตามแนวชายแดนนะครับเรียกว่ายังมีหลายจุดนะที่เราเนี่ยต้องสู้กับเขมรต่อเนื่องแบบยาวๆโดยเฉพาะเวทีทางการทูตแล้วก็เวทีสงครามข่าวสารแต่ว่าในขณะเดียวกันครับกลายเป็นว่าฮุนเซนเนี่ยโบ๊ะแตกเละเป็นโจ๊กเพราะล่าสุดเนี่ยมีชาวบ้านพลเมืองของเขมรเองครับได้มีการตีแสกหน้าฮุนเซนเลยเนื่องจากฮุนเซนเนี่ยก่อนหน้านี้บอกว่า รูปภาพที่ไทยเราเก็บศพรูปภาพที่ไทยเราเก็บร่างเขมรนั้นเนี่ยมันเป็น AI ครับแต่ตอนนี้เนี่ยคนเขมรก็เริ่มรู้ความจริงมากยิ่งขึ้นกว่าจะรู้เนี่ยก็ปาไปแบบโอ้โหเกือบ1เดือนนะซึ่งก็เป็นจุดและก็พิกัดที่มีคนเขมรกลุ่มหนึ่งครับได้เข้ามาชี้จุดบริเวณที่ไทยเราเนี่ยเก็บร่างของทหารเขมรเองซึ่งจุดนั้นเนี่ยน่าจะดับไปประมาณ 4-5 นายได้บริเวณคูน้ำบึงตะกวนนะครับเป็นพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วโดยเราเนี่ยก็มีการนำเสนอไปแล้วสื่อต่างๆของฮุนเซนก็บอกว่าเฮ้ยภาพนี้มันเป็นภาพ AI นะไม่ใช่ภาพจริงแต่แล้วเนี่ยความจริงก็ปรากฏสักทีหนึ่งพอไปแกะรอยดูครับกลายเป็นว่าเป็นคูน้ำที่อยู่ห่างจากแนวเขตชายแดนครับในอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วเนี่ยประมาณ 3.2 กิโลเมตรซึ่งก็จะมีร่องรอยจากกระสุนครับหรือว่าสะเก็ดระเบิดเนี่ยอยู่บริเวณปากคลองระบายน้ำใต้ถนนด้วยซึ่งก็อาจมีความเป็นไปได้นะครับว่าจะถูกอาวุธจากไทยเราเนี่ยที่เป็นระยะไกลเนี่ยยิงใส่ตอนนี้ก็เริ่มมีคลิปจากฝั่งกัมพูชาครับมีการยืนจุดธูปไว้อาลัยรวมไปถึงมีคลิปจากพระสงฆ์ด้วยนะครับที่ไปยืนบริเวณดังกล่าวโดยในจุดพื้นที่นั้นครับก็ยังมีเสื้อเกราะของทหารเขมรที่ถูกลากขึ้นจากน้ำวางอยู่ในบริเวณพื้นที่ด้วยพอเกิดเหตุลักษณะนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าฮุนเซนอาจจะเอาไม่อยู่ก็ได้นะครับถึงแม้ว่าจะมีการปรับและก็จับคนเห็นต่างหรือแม้แต่ชาวเขมรที่เสนอความจริงเนี่ยฮุนเซนจะสั่งจับอย่างเดียวเลยต้องการให้พลเมืองของตัวเองเนี่ยฟังสื่อด้านเดียวก็คือสื่อของลูกสาวฮุนเซนนะครับฮุนมานีแต่ตอนนี้เริ่มปิดไม่อยู่มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วในโซเชียลเนี่ยมีการแชร์คลิปกันเยอะมากว่าเสียดายเสียดายกับหลายจุดที่ไทยเราสามารถยึดได้ทั้งปราสาทคณาเอ่ยปราสาทตาควายเอ่ยหรือแม้แต่บ้านท่าเส้นธรรมดาในโซนจังหวัดตราดของไทยเรานั่นเองนะครับแต่ยังมีอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับจังหวัดตราดนะก็คือเขื่อนดักตะกอนของชายแดนไทยกัมพูชาครับกลายสภาพเป็นเกาะกลางทะเลไปแล้วเพราะเขมรเหลี่ยมจัดขุดเขื่อนจริงแต่ว่าเอาดินเนี่ยไปถมทะเลซึ่งรายงานนี้ครับก็มาจากจังหวัดตราดเลยนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบกันนะเขมรเนี่ยมีการรื้อเขื่อนดักตะกอนครับจำนวนทั้งสิ้น2ครั้งด้วยกันครั้งแรกเนี่ยเป็นช่องทางน้ำเล็กๆครับแต่ว่าครั้งที่2ก็ถือว่ารื้อเยอะมากขึ้นนะแต่เว้นเกาะกลางถนนครับทำให้มีแผ่นดินเนี่ยผุดขึ้นมาใจกลางทะเลซึ่งกัมพูชาเนี่ยจงใจที่จะเว้นช่วงปลายเขื่อนไว้เป็นระยะ300 เมตรเลยครับถ้าหากว่าดำเนินการขุดเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยจะทำให้พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีสภาพคล้ายกับเกาะกลางทะเลอาจเป็นเหลี่ยมของเขมรครับตั้งใจให้เหลือพื้นที่จุดนี้ไว้โดยเฉพาะเพื่อที่จะเป็นเกาะและก็ตีเป็นเส้นเขตแดนได้อันนี้ก็ยังเป็นเหลี่ยมของเขมรอีกนะครับที่เอาทุกอย่างเอาทุกเม็ดนะก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเขมรด้านและก็ทนเอาทุกอย่างจริงๆแล้วยังมีอีกเรื่องนึงที่ด้านไม่พอนะครับก็คือสื่อเขมรเนี่ยหลังจากปิดด่านครับมีการอ้างว่าเฮ้ยเขมรไม่ได้มีการเศรษฐกิจทรุดโทรมลงเลยนะถึงแม้ว่าจะมีการปิดด่านกับไทยเนี่ยแต่ว่าการค้าและก็เศรษฐกิจเนี่ยทรุดเพียงแค่ 15% เท่านั้นแต่อันนี้เนี่ยก็เป็นสื่อจากทางฝั่งฮุนเซนอีกเหมือนเดิมนะครับที่ไม่รู้ว่าทรุดไม่ทรุดแต่ว่าล่าสุดกองทัพเรือของเราครับจับอีกแล้วจับกันไม่หวาดไม่ไหวเพราะเขมรเองครับมีการลักลอบข้ามแดนมายังฝั่งไทยเราแบบต่อเนื่องเลยนะล่าสุดก็ยืนคอตกอีกแล้วครับสารภาพว่าหนีเข้าไทยเพราะว่าอดอยากแต่ว่าไม่พ้นสายตากองทัพเรือของเรา